เหนือชีวิต เออ นี่ครับ แล้วก็อย่าลืมครับคืนวันนี้หนึ่งคืนครับพี่น้อง
ราชัน
ตอนนี้
อย่าเพิ่งเป็นอะไร
ราชอัญเชิญ ประคองเจ้าราชันนะครับ
พี่ลูกชิ้นเร็ว เร็ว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 มาช่วยก่อนเร็ว
หลังจากถูกทำร้าย
เร็วโอ๊ยไหวไหมเนี่ย
อ่ะฮะ เป็นยังไงบ้างฮะ ฮะ พระองค์ ดูสิราชัน พระองค์ดูสิเอาใครโดนฟันมาเนี่ยสรุปกูงงไปหมดแล้วเครื่อง ฮะ เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างเธอ เธอเป็นยังไงบ้าง ฮะ เป็นยังไง
ปากเหม็น
เ
เฮ้ยเอาไงเนี่ยเอาไง
นี่ ไปเรียกรถพยาบาลมาให้หน่อยเร็ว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 ๆสิเร็ว
อ้าวตายแล้วลืมสิเฮ้ยเดี๋ยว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 กูเช็คมึงไปเอายามาก่อนเลยเดี๋ยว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 กูเช็คเดี๋ยวมึงไปต้มน้ำก่อนเลยไปแล้วนะ
โอ้โห
มึงไปมึงไปตามหมอมาก่อน
เอาสักอย่างเลย อันเดียวอะไร
ไปเอารถมา
รถรถรถ
เร็วๆนะอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะ
เป็นยังไงบ้าง โห
เดี๋ยวก็คงหาย
นี่ ใช้ยาสีฟันอย่างดีเลยนะ
ใช้อะไรคอหานแล้ว
เออดอกบัวขี้เอ้ย
เราบอกคู่
คู่ ดอกบัวคู่เลยนะ
ราชัน
ใช้ด้วยกันเหรอ
ฮะ ใช้ด้วยกันพี่น้องกันแบ่งกัน
ดอกบัว
ดอกบัวคู่
พี่ มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราสักครู่แล้วรถมาแล้วพี่คะ
ไปเร็ว
เฮ้ย
อะไร
เอารถมายัง
เอามาแล้ว
เอามาแล้วไง
เออ
ไปไป อ้าว
หืม
ใช่รถเหรอน่ะ
รถกู
แล้วอะไรเนี่ย
ล้อแม็ก
โอ้โหล้อแม็กขอบอะไรเนี่ย
ขอบห้า
ขอบห้างยังวิ่งได้เหรอ
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปรับคนป่วยก่อน
ไปเอามาไปเอามาเร็วๆ
เร็วๆพี่ลูกชิ้น
มาแล้วมาแล้วรถมาแล้ว
จะตายแล้วเนี่ยเร็ว ไปไปไป
วิ่งช้าหนัก
มาแล้วไปแล้วไปไปไป
ไปไป
รองเท้าสิมึงอะ
อึ๊บ
ไป ไปไปไปค่ะ
เหรอ
เออ
เอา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 
ไปไปไปเฮ้ย
ตลอดมาแล้วเอาเอาเอา
ไป โห พี่แบงค์อะเดี๋ยวก็ได้กันหรอก
เอ้ยได้อะไร
ฮะ
ได้อะไร
จะ
ได้เล่นด้วยกัน
เออได้เล่นด้วยกัน
เอาลงมาเร็วๆเข้า
ไปไปไป
ตายซะมั้งไอ้ฉันเพื่อนกูเนี่ย
ไปไป
ลีลาแท้ๆ
เร็วๆสิ
โอ้ยค่อยๆรถมาแล้วรถมาแล้วราชันหายใจเข้าลึกๆ
ตายอยู่แล้ว
เตรียมรถขนศพเลยไหม
เอางั้นเลยไงเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเร็วๆ
อ่ะ ไปไป
ไปถึงโรงพยาบาลนะ
เฮ้ย
เอา
มึงล็อกขาอะไรขนาดนั้นล่ะ
เออเออเข้าก่อนเข้าก่อนเข้าก่อนเฮ้ยรีบไปออกรถเลย
เฮ้ย เฮ้ย
ออกรถเลยกูเชียร์
ไม่ต้องไม่ได้เจ็บหนักขนาดนั้นมึงไม่ต้องให้ออกซิเจนก็ได้
โอ้
มานั่งข้างกูบอกทางนี่
ค่าตัวไม่ได้ไม่เป็นไรขอให้ได้สอนรามเถอะ
แต่ อะไร มานั่งกับกู
อ๋อโอเค
ตกใจแรง
เออเออปิดปิดปิด
แหม ค่า
ปิดปิดปิดประตู
เร็ว
เออเอออยู่งั้นอยู่งั้นแหละ
เร็วๆนะ
โอ้โหสตาร์ทเครื่อง เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
มึงมาคำอะไรเนี่ย
กูหาคันเกียร์
ไม่ใช่คันเกียร์
นี่อะไรอ่ะ
กระเป๋ายากู
โอ้ยหายกระเป๋ายาอีก
เออ โอ้ยไปแล้วเว้ยไปแล้ว
อ้าวแล้วคนเจ็บยังไม่ได้ไปนะครับ
เดี๋ยว กุนเชียงพี่ลูกชิ้น
โอ้โห
ราชันอยู่นี่อยู่เลยไปไหนแล้วน่ะ ปะโถเอ้ยไม่ได้เรื่องเลย
เอาแล้ว
กุนเชียงพี่ลูกชิ้น ไปไหนกันแล้วน่ะ
โอ้โห
โถเอ้ย ราชัน
ตอนนั้นพาราชันเนี่ยไปโรงพยาบาลแล้วค่ะหมอเนี่ยกำลังให้ออกซิเจนใหญ่เลยพระเจ้าค่ะ
ใช่ไหมคะโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
อ๋อแล้วนี่อะใคร
นะ
ไปยังอ่ะ
เฮ้ยมึงรีบเอารถไปดิโอ้ตายมั้ง
เร็ว จะตายแล้วเนี่ย
โอ้คนไข้กูตายมั้ง
โอ้ยเร็ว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 
เฮ้ยเร็ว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 ดิโอ้ยเลือดไหลเต็มเลยเนี่ย
อย่าเพิ่งเป็นอะไรนะ
โอ้โหอะไรรถไหลของมันวะน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครขับล่ะ
นะ
ใครขับ
นี่ไผ่
เฮ้ยมึงตื่นแล้วเหรอเพื่อน
มึงจะถอยหลังไปไง เออ
เฮ้ย
เอ๊ะ
ไปโรงพยาบาลใกล้ๆเลยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย จักรยานมีเบลต์นะ
เดี๋ยว
มีเบลด้วย
รถจักรยานมึงนี่เนาะ
ไปถึงโรงพยาบาลนะ
ไปรีบไปเลย โอ้โห อ๋อสมัยก่อนสมัยก่อนกว่าจะขึ้น
ไปไม่
ไปรีบไป โอ้โหสงสัยจะโซ่ขาด
โอ้โห
จิบหายไปเองเลย
เดี๋ยวรถล้ม
ไปเร็ว
มึงเดินไปเองเลย
เร็วเร็วไปเร็วเร็ว
ไปไปกูเชียร์รีบ
จะถึงโรงพยาบาล
โต้
พาไป
ไหมเนี่ย
มันเกี่ยวกางเกงกู
เฮ้ย ตามไป
โอ้
โอ้
ยล้มเว้ย
ย